สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งนะครับนะก็ พา ย้ายรถตักมาหลังจาก คลิปที่แล้วนะครับเนาะก็ มาถึงแล้วครับถึงลานแล้วตอนนี้ถึงลานมัน ที่ไหนสักแห่งในบุรีรัมย์ครับ บื้อ เดี๋ยวมันเก็บโซ่กัน ถึงแล้วครับ ก็ ไกลอยู่พอสมควรครับมากับ เอส เจ็ดร้อย ของเรา ตอนนี้กำลังเกี่ยงกันอยู่ครับไม่มีใครกล้ากลับกลับลง <laughs> กำลังเกี่ยงกันอยู่เท่าแก่เกี่ยงน้องน้องเกี่ยงเท่าแก่ครับเพราะว่าอันตรายครับ เก็บโซ่นะครับเราต้องเก็บโซ่เก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนลงนะครับเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับทุกวันนี้อันตราย รัดโซ่รัดอะไรให้เรียบร้อยครับเวลาเราย้ายเครื่องจักรนะครับเนาะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าและ สินค้า โอ้ติดเครื่องครับนี่ เอาแล้วเอาแล้ว เอาจริงครับนี่ ติดแล้วครับโอ้ คันนี้น่าจะคันเล็กกว่าคันก่อนครับคันนี้สอบถามเจ้าของรถแล้วเขาว่าเก้าไอ เจ็ดตันกว่าครับ แต่คันก่อนนี้เก้าตันหรือสิบตันประมาณนี้แหละเห็นแกว่านะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้ครับก็ผิดถูก ขออภัยด้วยนะทีนี้ อู้ ลงอันตรายนะมัน มันแกว่ามันขับยากด้วยคันนี้ ดูอ่ะอู้ อู้นี่ ยังไง หางขึ้น โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วโอ้ ฟาดจริงเหรอวะ ไปแล้ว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 โอ้โอ้ ซิ่งมากครับ สุดยอดสุดยอด ดู เกตแล้วครับนี่ นี่ มาถึงก็ไม่รอช้าครับจัดเลย นี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด เกียร์อีกแน่เกียร์อีกแน่เกียร์อีกแน่ เดี๋ยวให้แกโชว์ให้ดูครับ ฮะ มาด้วยข้างหน้า นี่ รถใช้งานจริงๆครับนี่มาถึงไม่รอช้าครับดึกๆดื่นๆก็จัดเลย อ่าเนี่ย คู่แข่งครับมีลานมีลานข้างหน้าเปิดแข่งครับ โอ้แรงเนาะ
โอ้แรงแรง
เนาะสุดยอดเนาะ
รถแรงรถแรง
โอ้รถแรงเนาะนี่เจ้าของร้านออกรถแรงครับโอ้ดูดูดู โอ้ เก่าแต่เก่าปะ
โอ้เก่าเลยเก่า
เก่าแต่เก่าดูอ่ะโอ้เออ
โอ้แรงแรงแรง
ก็น่ะ
แรง
สบายเลยเนาะ โอ้นี่ นี่เป็นไงเป็นไง ดูอ่ะ เออ นี่เขาเรียกรถใช้งานจริง มามาไม่ไม่ต้องเลือกเวลาจัดเลย เออวะ มีโชว์อีก โอ้นี่ กำลังสอนกันครับสุดยอดเลย นี่ โอ้มาแล้วครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ไปแล้วครับ นี่ ผมชอบมากครับขับได้คล่องดีครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้าสมัยเด็กๆเนี่ยผมนั่งดูทั้งวันนะครับเนี่ย ตอนนี้โตแล้วครับก็เลยยืนดูแจ๋ว สุดยอดสุดยอด แน่ กำลังสอนกันแล้วครับเนี่ย
อ๋อโอเคเจอนี่
เออ เออ
แล้วก็ปิดไฟมันติดอยู่เนี่ย กล้องนี่กล้องนี่จริงว่า
โอ้
เออ
ดูติ๊กยังไงที่ว่าอะไรเนี่ย
คล่องมากครับ สุดยอดเลย
ไอ
ไอ้เครื่องเมียนขาดดิ ถ้าที่เช็คดูตอนเช้าก็ได้
เออลองมาเช็คดู
มันมันคือของดีเหรอวะ
แล้วก็แล้วก็
ฮะ
มันของดีเนาะ
ห้อง
เออ
แล้วก็ไอ
พี่ใส่มาปีหนึ่งน้ำมันเคียงโบบกอ่ะ
เออ เออ
น้ำมันเคียงโบบก
ไอ้ก็บอลอาจารย์ดี
มันมันยังใหม่อยู่
ครับเหมือนเหมือนกันเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเออ
เครื่องมันยังใหม่อยู่เลย
เครื่องต่อกันในขั้นนั้นดิ
นั่นแหละมันยังใหม่อยู่เลยนี่
เครื่องสำคัญนี่นะ
เพราะว่าอันนี้อันนี้
ไหนไอ้นี่ท็อป
ตอนไหม
ท็อปดูตรงนี้เลยนี่ดูตรงนี้
โอเคโอเค
มีน้ำมันไหม
เออ
แต่พอผมเติมเยอะ
แล้วไอ้ไอ้ไฮโดรลิก
ฮะ
ไฮดรอลิกเรา
โอ้ไฮโดรลิกอยู่ถังนู้น
ทางบนนะ
ครับ
เออแต่แต่นี่ท้องนะ
แต่ เลื่อนเลื่อนลิกเด้ ไฮโดรลิกเลื่อนลิก
จะไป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 พาไปไอ้ตัวเช็ค
ก็เปิดดู
เปิดเปิดตรงนั้นนะบอลนะ
นี่เบียดเบียดเบียดมันแรงหรอ
กำลัง
เหมือนกันเหมือนกันกับคันนั้นแหละ
สอนกันดูที่ เช็คให้ลุงไฮดรอลิกครับ
อ๋อ
นี่
เออ
อ่าให้ให้ให้มันให้มันเลยนี่ แต่นี่ผมเติมไหม
ทำพอดี ยอดครับ
โอ้มันเริ่ม
หลากหลายรถครับอยู่นี่ดูนี่รถอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้อันนี้รถอะไรนี่ ถ้าบ้านผมเรียกรถไถนะแต่อยู่นี่เรียกรถอะไรไม่รู้ เจ็ดตากอะไรครับ ตากมันบอก ตากมันหรือตากอะไรนี่ เอฟ ซี ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ โอ้เท่มาก ดูกับ เจ็ดเจ็ดร้อยของเราครับอันนี้อ้าวโอเคนะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับแล้วครับดึกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็รับจ็อบครับ ใครมีงานมีการก็เรียกใช้บริการได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง ครับเบอร์เบียร์เสียเบียร์ดัมซิ่งครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นงานแสดงเวทีรถแห่เครื่องเสียงอะไรมีครบวงจรครับรถเกรดรถดำแมคโครพวกนี้ รับได้หมดครับรถบดอ่ะ สนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมต้องลำลาไปก่อนครับนะสวัสดีครับ